สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Violet นั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยผมขอกรอกโค้ดรับโปเกมอนของแชมเปี้ยนที่เขาเพิ่งแข่งเสร็จกันไปก่อนเนาะ สักครู่นะครับผมขอกรอกรหัสก่อน ขอกรอกโค้ดก่อน เรียบร้อยโค้ดนี้เลย หมดอายุวันที่18นะ18เนี้ย ก็น่าจะหมดแล้วแหละ แต่อันนี้คลิปนี้ผมอัดวันที่17เนาะ มา ดีอย่างหนึ่งนะว่าเขาแจกไอ้เจ้าตัวเนี้ยสำหรับคนที่เขาไม่มี ออนไลน์อ่ะ มันจะได้ ไม่ต้องเทรดไงเขาก็ไปจับร่างแรกแล้วก็ได้ร่าง2มาเลยก็คือไอ้ตัวนี้เนาะร่าง2ไม่ต้องไปปลด อะไรเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปเติมเล่นออนไลน์ ปลดโปเกเด็กสบายๆเลย เรียบร้อย ปิดไปเลย ปิดเน็ต ไม่รู้พูดไปหรือยังนะแต่ว่าขอพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนี่เราจะไปหวดกับไอ้เจ้านี่เลย ไอ้เจ้าช้างเหล็กตัวนู้น ไป Let's go เฮ้ยผมกดอัดจังวะผมกดแล้ว อร่อยไอ้น้อง เงี้ยๆเราต้องดักมันใช่ไหม ชนกันละ บวกแม่งเลย อุ้ยมีซ้ายด้วยเนี่ย อู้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 ดุเดือด คำรามดีแผ่นดินไหวเลย มาถึงก็สู้เลยใช่ไหมเฮ้ยโทรศัพท์ อะไรอ่ะ ศาสตราจารย์ สวัสดีมิมิกฉันคือศาสตราจารย์ทูโร่นะ ว่าไงอาจารย์ Iron Treads เป็นโปเกมอนที่มาจาก Great Crater of Paldea คือที่ไหนวะ ฉันขอให้เธอทำยังไงก็ได้ที่จะสยบมันนะแล้วก็แน่นอน อย่าประมาทล่ะระวังตัวด้วย ใจนะ แน่นอนเราไม่ประมาท เทล่าใส่เลยแล้วกันแล้วก็ มันเป็นธาตุอะไรวะเหล็กดินมะไม่รู้ผม Shadow Sneak ใส่ก่อน ไม่ได้แปลงนานโห เจ๋งเป้ง มงกุฎแบบเป๋ด้วยใส่แบบเป๋ไม่มีคิว มิมิกมิมิก Shadow Sneak ไม่เข้าแน่นอน อุ้ยก็แรงอยู่นะ อ๋อเราวิวเยอะนี่หว่าลืมไปไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นนานเอื้อคอหัก อ๋อมีทรายด้วยเหรอเนี่ยผมก็ลืมไปผมก็นึกว่าเป็นเอฟเฟกต์ไอ้นี่ไม่ได้สนใจเนาะ มีทรายตอดด้วยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะเราเวลเยอะแล้ว Wood Hammer ทุบไปดิ มันน่าจะธาตุดินได้ไหม เฮ้ยมีดินเปล่าวะ หรือเหล็กต่อสู้หรือว่า เหล็กดิน หรือว่าเหล็กเพียวๆวะไม่เข้าใจไม่รู้ กิ้งไปแล้ว มันดูได้ไหมอะผมไม่แน่ใจว่ะ มันต้องอยู่นู่นกำลังจะพูดเลยว่ามันต้องสู้สองรอบเนาะ ไปไปไป มานี่เลยไอ้เจ้าช้าง เคาะเข้าไป ยังไง โอ้กินอีกแล้วกินสมุนไพร มันกินได้ไงวะมันตัวมันเป็นเหล็กเนี่ย แล้วก็ สำหรับ ภาคไวโอเลตที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวเหล็กเนี่ยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาคสกาเลต ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไปหาดูได้ตาม ช่องของท่านอื่นๆเนาะเขาเล่นจบกันไปนานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น โอเคต่อกันเลย เฮ้ยยีหนู เธอเจอมันแล้วสินะไททันเนี่ยเจอแล้ว เอ๊ะนั่นมัน The Quaking Earth Titan ไม่ใช่เหรอใช่ไหม นั่นมันคือโปเกมอนแน่เหรอเนี่ยเอา มันก็ไม่แน่หรอกมันเป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยเพื่อน หรือมันเป็นหุ่นยนต์วะ มันกำลังพยายามเพิ่มพลังด้วยการกินขนมเล็กๆพวกนั้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย เรียกสมุนไพรเป็นขนมคืออะไร ถึงเวลาแสดงโชว์ของเราแล้วว่าพวกเราทำอะไรได้บ้างทำให้มันรู้ซึ้งกันเถอะ โอ้พลัง สีทองอย่างกับซูเปอร์ไซย่า มา อ๋อเฮ้ยมันดูได้ไหมธาตุอะไร ไม่ใช่ดิดูมันอะ ดูมันได้ไหม ดินเหล็ก พืชก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่า ก็จัดไปเลยทุบไปด้วย Wood Hammer แล้วแกทำอะไรได้เอาเว่น อ๋อเอาเว่นเขาใช้ตัวพลิกนี่ว่าไฟพืช ไหนทำอะไรได้เพื่อนจัดเนี่ย โอ้แรงนะเนี่ย เอ้ยมิมิคิวเราไม่คอหักนี่หว่าทำไมมันไม่ไอ้นี่มันเลือดลดวะ อ๋อไม่ใช่เลือดเราเลือดเพื่อนหรือเปล่าวะไม่ได้ดูชื่อด้วยเมื่อกี้ ช่างมันแล้วกันอ๋อเลือดเพื่อนเลือดเพื่อนจริงด้วย โอเคไม่เป็นไร เราไม่น่าจะแพ้หรอก เวลเยอะขนาดนี้แล้ว Wood Hammer ทุบไปอีกทีหนึ่ง ทุบด้วยค้อนไม้ไอ้น้อง โอ้ Recoil Fire Fang โอ้ ฉลาดมากเพื่อน Knock Off โอ้ยคัดจมูกจังผมขอดมยาดมก่อน ชื่นใจ <coughs> ขออภัยในการอื้อฮือด้วยเมื่อกี้แฮม Wood Hammer อีกทีหนึ่ง ไม่ไงดับดิ้นสิ้นพระชนไปเลยไอ้น้อง แต่ช้างนี้ผมชอบหน้ามันนะหน้ามันแบบเป็นจอเนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนจอ LED เลยพวกเนี้ย จอทีวีอ่ะจอแบบหุ่นยนต์อ่ะ นุ้ยน่ารักจังมิมิคิว ยี่เรียบร้อยแล้วไอ้เจ้าช้าง ยังไงเพื่อน ยี่ไปที่สวยเลยยี่ตัวเล็กโคตรสวย สวยพี่สวย และไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันอยู่ไหนกันนะมันอยู่ที่ไหน ฉันรู้สึกคุ้นๆนะว่าเหมือนเคยเห็นมันที่ไหนสักที่เนี่ยแหละ หมายถึงอะไรสมุนไพรเหรอ มันก็อยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอสมุนไพรอะ มันจะมามองหาอะไรข้างนอกวะเอาเว้น ยังไงก็เถอะฉันพนันได้เลยว่าข้างในต้องพบกับสมุนไพรลึกลับแน่นอนที่มันกินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะ แน่นอน แต่ก็เถอะก่อนที่เจ้านั่นจะย้อนกลับมากระทืบเรา ให้จมทราย ไป ก็ ผมก็จะแปลแบบแต่งเสริมเติมแต่งเข้าไปด้วยเนาะเพื่อให้มันแบบ ไม่รู้อะ <laughs> แต่อยากเสริมเข้าไป ออกมานี่ออกมานี่ ว่าแกจะหลบอยู่ตรงไหนออกมานะโว้ย อันนี้เขาก็หมายถึงไอ้สมุนไพรเนาะ อ่ะ ไม่สมุนไพรลึกลับ มาแล้ว ใช่เลยเจอแล้วสมุนไพรลึกลับต้นน้อยๆของพวกเรา เก็บไปเลยเพื่อน เก็บไปแล้วสมุนไพร รูปร่างรูปทรงมันดูแบบ เหมือนรสชาติจะห่วยแตกสุดๆเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ก็แน่นอนนะมันมีประโยชน์เหลือล้นเลย มาดูกันว่าหนังสือเขาบอกอะไรกับเราบ้างนะข้างในเนี่ย โอเคสมุนไพรลึกลับนี้เต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพอีกแล้ว ในนี้บอกไว้ว่ามันจะช่วยให้หายเหนื่อยทั้งกายทั้งใจเลยนะ แบบกินแล้วสดชื่นลื่นลม เอาวะ อย่าเสียเวลาเลยไปกันเถอะไปกินกันดีกว่า โอ้เหมือนมีน้ำมูกเลยเหมือนเป็นหวัดเลยแล้ววะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะสงกรานต์ใครไปเที่ยวมาบ้างเนาะ ผมก็อยู่บ้านนะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยหยุดยาวพักผ่อน โทษทีที่ให้รอนาน นี่คือแซนด์วิชเพื่อสุขภาพที่จะทำให้อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวเมื่อกินมันเข้าไปนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือสัญลักษณ์ของมิตรภาพของพวกเรานะเยตัวเล็ก ให้เข็มกัดเราแล้วไอ้น้อง โอ้เข็มกัดเฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบเป็นน้ำแบบ น้ำกระจายเลยมันแบบมันชุ่มฉ่ำอะเนาะ แซนด์วิชชุ่มฉ่ำว่ะ โอ้ออกมาแล้ว ขาประจำขอกินอีกตามเคย ไอ้มิเลดอนขอกินไม่ให้ ไม่แบ่ง ไม่ต้องอ้อนเลย ขอกินไม่ให้เหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องอ้อน ไม่ให้หรอก ขอกินไม่ให้ ไม่ต้องพูด เนอะมันก็ขอจนกว่ามันจะได้กินนะเนาะ <laughs> โอเคออกมาเพื่อน ได้เวลาอาหารแล้วออกมากินได้แล้ว เจ้าหมาแก่ เอาแซนด์วิชให้กิน หักยังไงวะหักเหมือนมีดตัดเลย โคตรเก่ง ชำนาญการด้านอาหารมากเพื่อน โอ้ดูนี่สิมีใครบางคนกำลังอยากอาหารสุดๆไปเลย หิวจัดเลย แบบประมาณว่าเจริญอาหารเลยพวกนี้เนาะไอ้เจ้าหมาเนี่ยกำลังแบบแข็งแรงขึ้นเลยประมาณเนี้ย กินเก่งโอ้โอ้พลังพลัง ลืมไปเลยว่าต้องได้พลัง เอาว่ามิเลดอนสามารถล่อน เหาะเหินเดินอากาศได้แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะค่อยๆกลับมาแข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ย แต่ก็นะ เหมือนว่ามันยังไม่ใกล้เคียงกับ ฟอร์มต่อสู้สักเท่าไหร่อ่ะ หงอเลยทำไมพูดอย่างนั้น ร่างกายมันปึงปังสุดๆแล้วนะตอนเนี้ย บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบไปบล็อกไม่ให้มันกลับสู่ร่างเดิมของมันได้ละมั้ง อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ฉันเคยอ่านเจอในหนังสือนะ แผลทางจิตใจน่ะรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร นี่แหละที่ทุกคนเขาเรียกกันอ่ะ อ๋อก็คือเหมือนมีบาดแผลทางจิตใจเลยแบบ ไม่ชอบการต่อสู้แล้วอะไรเงี้ยเหรอ บางทีมันอาจจะมีประสบการณ์ที่น่ากลัวในการต่อสู้อ๋อ เพราะงั้นมันก็อาจจะกลัวการต่อสู้ไปเลยก็ได้นะอ๋อก็คือไม่ชอบแล้วกลัวไปแล้ว ถึงว่ามีให้เราขี่อย่างเดียวเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกสบายใจหายห่วงได้เลย ฉันคิดว่าเจ้าจิ้งเหลนนี่กับคู่หูของฉันเนี่ยจะหายเป็นปกติแน่นอน แล้วแกรู้สึกยังไงบ้างเพื่อนนะ มันได้ผลไหมสมุนไพรน่ะ เอ้ยโทษโทษโทษฉันไม่ได้จะกดดันนะเพื่อนนะ ไม่แฟร์เลยฮะฉันคาดหวังไว้มากเกินไปเหรอเนี่ย มันก็ต้องไอ้นี่เดี๋ยวเพื่อนเอาเว้น <laughs> มันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดิมันไม่ได้ยาวิเศษวิโสเลยที่กินแล้วหายทันทีนะไม่ได้ผักขมป๊อปอายไอ้น้อง เออ กินปุ๊บกินปั๊บหายได้ซะที่ไหนล่ะ เห็นไหม มันไม่ได้มีผลทันทีสินะใช่แล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องห่วง อย่าใจร้อน เดี๋ยวตัวเล็กแล้วก็ฉันจะทำให้มันสำเร็จให้ได้เลยเหมือนที่พูดไว้ ที่ลั่นวาจาไว้แล้วว่าต้องรักษาแกให้ได้เนาะ เรายังเหลือสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดที่จะต้องออกไปเอามาจะพนันได้เลยว่าต้องดีที่สุดในบรรดาสมุนไพร ทั้งหมดที่เราหามาได้ ข้อความนิดเดียวแปลโคตรยาว <laughs> โอเค มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน แน่นอน เอาละเจ้าตัวเล็ก ต่อไปนี้ก็คือการล่าสมุนไพรลึกลับชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เราจะไม่ยอมถอยจนกว่าเราจะทำสำเร็จก็เราต้องทำมันให้ได้เลย ไปกันเถอะ let's go ไปกันเถอะสี่หนอ คนสองสองม่อนสองคนสองม่อน โอ้ โทรศัพท์ตามเคยผมขอข้ามแล้วกันนะ ด็อกเตอร์เขาน่าจะโทรมาแบบย้ำว่าไอ้เจ้า มิเลดอนเรา สามารถร่อนได้นะเนี่ยจริงเลย ข้ามไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลองร่อนดูหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ ก็สำหรับเกม Pokemon Violet part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยเอ้ยเอ้ย drift ได้ อุ้ย เจ๋งว่ะ drift เอาว่า drift drift เอาว่าหักโอ้หัก หักสุดแล้วมันจะ drift โอเคหากมีความผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมาในณที่นี้ด้วยเนาะอุ้ย สวยจัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับผม ยี่ร่อนได้แล้ว